สวัสดีครับผมป๋องนะครับจากร้าน Motowolf Mall นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำบาร์เสริมของ FORZA ติดตั้งแล้วเป็นยังไงแล้วก็วิธีติดตั้งแบบไหนครับผมในชุดบาร์ FORZA จะมีบาร์ยาวรุ่น 3514 1 ชิ้น แล้วก็จะมีน็อตเสริมกระจกแบบนี้น็อตเสริมกระจกสีดำแบบนี้ 1 คู่ แล้วก็น็อตปิดรูสแตนเลสแบบนี้อีก 1 คู่ จะมีทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับผมมาดูขั้นตอนแรกกันนะครับว่าติดตั้งแบบไหนนะอย่างแรกครับผมเอาฝาพลาสติกที่ปิดรูข้างปั๊มเบรกออก อันนี้เป็นรูกระจกสำรองของเดิมของ FORZA เอาออกเลยครับผม หมุนน็อตตัวนี้ออกมาได้เลยทั้งสองข้าง ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองข้างเลย ต่อมาใช้น็อตเสริมกระจกครับ น็อตเสริมจะมีมาให้2ตัว หมุนเข้าไปจนสุดแล้วไขให้แน่นข้างละ1ตัวครับผม ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองข้างเลย ต่อมาเอาน็อตตัวหนอนครับผม จะมีประแจหกเหลี่ยมให้ที่บาร์หมุนคลายออกให้หลวมครับผม ทำเหมือนกันแบบนี้ทั้ง4ตัวเลย จะมีฝั่งละ2ตัวคลายให้หลวมเหมือนกันทั้ง4ตัว ทีนี้บาร์มันจะมีแกนใช่ไหมครับ ยืดแกนของบาร์ออกมาให้เกือบสุดเลย หรือเรายืดให้สุดเลยก็ได้ แล้วก็เอาเข้าไปประมาณ1นิ้วแบบนี้ พอยืดแกนบาร์ออกแล้วไขน็อตตัวหนอนให้แน่นแบบนี้ครับ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลย ยืดเสร็จปุ๊บไขตัวหนอนให้แน่นแบบนี้ทั้งสองข้าง พอไขน็อตตัวหนอนเสร็จใช่ไหมครับ ใช้มือที่ถนัดจับบาร์แน่นๆเลย แล้วก็เอาประแจหกเหลี่ยมเบอร์4เนี่ยไขคลายตัวนี้ออกมา ไขคลายออกมาประมาณ1รอบครับผม แบบนี้ พอคลายน็อตตัวนี้ออกเสร็จแล้วสองข้างใช่ไหมครับ ให้คลายน็อตตัวหนอนตัวนี้ออกเหมือนเดิมทั้ง4ตัวเลย เอาน็อตสแตนเลสปิดรูครับผม ใส่เข้าไปแบบนี้ ต่อมาเราก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์8แบบนี้นะครับ หมุนเข้าไปให้เกือบสุดเลย เข้าไปให้เกือบสุด พอให้บาร์มันขยับได้นิดๆหน่อยๆพอ แค่นี้พอ ต่อมาอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับ หมุนเข้าไปเหมือนกัน หมุนเข้าไปให้เกือบสุดเลยนะครับผม ให้ขาของบาร์เนี่ยขยับได้แค่นิดๆเดียวพอ ต่อมาใช่ไหมครับ เราปรับองศาบาร์ให้ตรงครับ ปรับองศาบาร์ให้ตรง ให้ตรงกับแฮนด์เรา อยู่ให้มันกึ่งกลาง ให้โลโก้ Motowolf อยู่กึ่งกลางระหว่างที่หน้าจอรถก็ได้นะครับผม อันนี้จะดูง่ายเลย พอปรับองศาบาร์ตรงเสร็จใช่ไหมครับ ให้เราขันน็อตตัวหนอนข้างใต้บาร์ให้แน่นแบบนี้ทั้ง4ตัวเลย พอไขน็อตตัวหนอนเสร็จใช่ไหมครับ ใช้มือที่ถนัดของเราจับบาร์ให้แน่นๆ แล้วใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์4ไขน็อตแกนให้แน่นเลยครับผม ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลย ไขให้แน่นทั้งสองข้างเลยนะครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์8ครับผม ขันน็อตปิดรูให้แน่นทั้งสองข้างเลย ขันให้แน่นเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการวิธีติดตั้งบาร์เสริมของ FORZA จากร้าน Motowolf Mall นะครับผมแล้วก็สำหรับร้าน Motowolf Mall เนี่ยจะมีทำบาร์เสริมไว้หลายรุ่นเลย ถ้าเพื่อนๆท่านไหน ลูกค้าท่านไหนอยากให้เราทำคลิปวิดีโอบาร์เสริมของรถรุ่นไหน พิมพ์ข้อความมาได้เลยนะครับแล้วก็ร้าน Motowolf Mall ของเราอยู่ซอยบางแวก 89 นะครับผมอยู่ระหว่างพุทธมณฑลสาย 2 กับถนนกาญจนาภิเษกนะ หรือว่าค้นหา Google Map คำว่า Motowolf MALL ได้เลยครับผม